เดี๋ยวนี้ถ้าใครคิดอยากจะเปิดธุรกิจพวกโรงเรียนมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเนี่ยคิดใหม่ทำใหม่นะฮะอย่าเปิดดีกว่านะครับดูอย่างในอเมริกาเนี่ยฮะวิทยาลัยกับมหาลัยปรากฏว่าปิดตัวลงอย่างมากๆยี่สิบเจ็ดปีผ่านมาหายไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แห่งแล้วยังกลัวไปด้วยนะครับว่าอีกสี่ปีข้างหน้านโยบายทรัมป์อาจจะทำให้ธุรกิจสถาบันการศึกษาในอเมริกาต้องปิดตัวเป็นขึ้นถึง สองถึงสาม เท่านะฮะ สำหรับเมืองไทยเคยมีข่าวนี้มาแล้วเกี่ยวกับเรื่องว่าเด็กเกิดน้อย เด็กไม่เลือกเรียนเด็กมีความรู้สึกว่าจบปริญญาตรีไปมันก็คืออะไรที่แขวนไว้ข้างฝาเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เข้าเรียนสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาลดน้อยถอยลง ดังนั้นแล้วคนที่เป็นเจ้าของสถาบันอุดมศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีอยู่สองทางเลือกคือปิดตัวเองขายกิจการต่อหรือไปหาเด็กต่างชาติมาเรียนในสถาบันการศึกษานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ว่าในประเทศของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะและการศึกษาของเขาถือว่าสำคัญมากๆไม่งั้นไม่สร้างประเทศขึ้นมาใหญ่โตจนกระทั่งเป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างนี้นี่นะครับปรากฏว่าใน ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านมามันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าสถาบันการศึกษาระดับวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยที่เรียกว่า college และ university ในอเมริกานั้นแห่กันปิดตัวลง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แห่ง ใน ยี่สิบเจ็ด ปีเพราะฉะนั้นปีหนึ่งจะเฉลี่ยปิดเท่าไหร่ลองคิดกันดูนะครับ เ, เรื่องนี้เกิดขึ้นมาก็ต้องกลับไปดูครับว่าจริงๆการศึกษาในอเมริกาเนี่ยนะครับมีทั้งแบบที่เป็นของรัฐบาลและก็ของเอกชนของเอกชนก็มีทั้งแบบแสวงหากำไรกับไม่แสวงหากำไรนะฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมดูนะฮะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะฮะสร้างรายได้ให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณยี่สิบสี่ล้านล้านบาทนะฮะเนื่องจากว่ามีนักศึกษาเนี่ยที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนี่ยยี่สิบห้าล้านคน และมีการจ้างงานประมาณสามล้านคนคำว่าการจ้างงานคืออะไรคือพวกสถาบันการศึกษามหาลัย college เนี่ยเขาก็ต้องจ้างคนทำงานหรือว่าจ้างครูจ้างอะไรก็แล้วแต่เพราะมีคนเข้าสมัครเรียนในแต่ละปีทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมกันยี่สิบห้าล้านคนนะครับทีนี้ข้อมูลจากการสำรวจวิทยาลัย สามพัน แห่ง โดยสถาบันการศึกษานานาชาตินะครับ Institute of International Education หรือว่า ไอ ไอ อี เนี่ยนะครับเขาพบอย่างนี้ครับว่านักศึกษาต่างชาติเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนโดยประมาณนะฮะที่เรียนอยู่ในสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสาม และในจำนวนนี้ปรากฏว่าต่างชาติที่ไปเรียนในอเมริกาเยอะที่สุดอันดับหนึ่งเลยคืออินเดีย รองมาคือจีนครับและอันดับสามเกาหลีใต้คนไทยมีแต่น้อยมากนะฮะนี่ฮะคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนที่เป็นต่างชาติเรียนในอเมริกานะครับและที่ผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับธนาคารกลาง นะฮะหรือว่า Federal Reserve สาขาฟิลาเดลเฟียเนี่ยนะครับเขาไปทำผลวิจัยแล้วก็สำรวจออกมาปรากฏว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนจะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งบ้านเราปีเดียวเท่านั้นเองนะฮะจนถึง สองพันยี่สิบสาม คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีวิทยาลัยในอเมริกาปิดตัว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แห่ง ส่วนใหญ่พอเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นวิทยาลัยของเอกชนที่ทำกำไร ก็เหมือนกับ ธุรกิจเอกชนที่เปิดโรงเรียนสอนเนี่ยแหละครับนะฮะปรากฏว่าเนี่ยเป็นวิทยาลัยเอกชนที่แสวงหากำไรเนี่ยนะครับปิดตัวมากที่สุดนะฮะในขณะที่วิทยาลัยที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีการปิดตัวลงเลยก็เพราะว่าได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลไงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลท้องถิ่นหรือว่ารัฐหรือว่าหรือว่ารัฐบาลกลางนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนี่คือรายงานที่เขาสำรวจมานะฮะยี่สิบเจ็ดปีปิดไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แห่งทีนี้เขาคาดการณ์ต่อไปนะครับว่าตัวเลขนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะคือการปิดตัวของวิทยาลัยภาคเอกชนที่มุ่งหากำไรนะฮะเหตุผลเพราะอะไรทราบไหมฮะ อัตราการเกิดน้อยลง ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยไม่ใช่แค่เพราะจีนไม่ใช่แค่เฉพาะญี่ปุ่นอัตราการเกิดของคนอเมริกันเด็กทารกอเมริกันก็ลดน้อยถอยลงครับเป็นเพราะว่า mindset วิธีคิดของคนอเมริกันรุ่นใหม่ตอนนี้แต่งงานก็ไม่มีลูกหรือไม่แต่งงานด้วยเหมือนกันทั้งโลกเลยครับตอนนี้นะฮะดังนั้นอัตราการเกิดที่ลดลง นี่แหละครับเป็นปัญหาที่จะไม่มีคนเข้าเรียนนะครับและปรากฏว่าอัตราการเกิดที่ลดลงเนี่ยนะครับในช่วงเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่คือปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า ของอเมริกาเห็นไหมฮะว่ามันเป็นปัญหาสะสมหมักหมมมาตั้งแต่ช่วง สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า จึงทำให้คนอเมริกันมี mindset ว่าไม่อยากมีลูกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับตอนนั้นคือวิกฤตเศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อจำนวนเด็กเกิดใหม่ลดน้อยลงเนี่ยนะฮะเราดูตัวเลขเห็นไหมฮะจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ หายไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ คือ สิบเอ็ด ปีผ่านไปอ่ะ นักศึกษาอเมริกันที่ลงทะเบียนเนี่ยนะฮะ หายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบเอ็ด ปีผ่านไป นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากเด็กจะเกิดน้อยลงแล้วมีความรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่อเมริกันเนี่ยครับไม่อยากเรียนในระดับสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาเนี่ยนะฮะ อีกเหตุผลหนึ่งคืออะไรทราบไหมฮะ ทัศนคติของเด็กรุ่นใหม่บอกว่าไอ้คุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในการได้วุฒิการศึกษาหรือใบปริญญามาเนี่ยนะครับมันไม่ช่วยให้ชีวิตของเขาเนี่ยรู้สึกว่าท้าทายหรือมีอนาคตที่ดีเลยนี่คือ mindset ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับปัจจัยตัวต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะ นับตั้งแต่โควิดมาอะไรแพงบ้างไม่มีอะไรถูกเลยนะฮะแม้แต่ค่าเล่าเรียนการศึกษาของมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยในอเมริกาหลังโควิดก็มีราคาแพงสูงขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้างบุคลากรนะครับมีราคาเพิ่มสูงมากเลยนะฮะโดยเฉพาะตัวโควิดที่ทำให้ตอนนี้ต้นทุนแม้แต่การศึกษาก็เพิ่มก็แพงสูงขึ้นและนอกจากนี้เนี่ยปัจจัยตัวต่อไปก็คือว่าตอนนี้เด็กอเมริกันในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับต้องกู้หนี้ยืมสินในการจะตัดสินใจเรียนต่อระดับอุดมศึกษามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนี่เห็นไหมฮะ ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นต้นทุนมันกลายเป็นภาระของเด็กรุ่นใหม่ด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งผลสำรวจดังกล่าวเนี่ยนะครับเขายังห่วงต่อไปด้วยซ้ำไปนะครับว่า เรื่องของตรงนี้โดยเฉพาะยิ่งนะฮะการศึกษาล่าสุดเขาตีความออกมาด้วยซ้ำไปนะครับในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยถ้าสมมุติว่าจำนวนนักศึกษาชาวอเมริกันเนี่ยไม่เข้าเรียนต่อในระดับวิทยาลัยหรือก็มหาวิทยาลัยนะครับกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยนะฮะหายไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะทำให้มีวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาของอเมริกาปิดตัวเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบ แห่ง และนั่นหมายความว่าจะกระทบต่อนักเรียนถึง หนึ่งแสน คน และจะกระทบถึงพนักงานลูกจ้างในสถาบันการศึกษาอีก สองหมื่นแปดร้อย คนคำว่ากระทบคืออะไรทราบไหมฮะ ก็ถ้าไม่มีเด็กเข้าเรียนก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายตัดค่าใช้จ่ายนั่นก็หมายความว่าพนักงานนะครับแรงงานนะครับ เจ้าหน้าที่พานอะไรก็แล้วแต่ในสถาบันการศึกษาก็ต้องถูกปลดออกถูกไหมฮะนี่คือกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่จำนวนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ลดวูบเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะฮะแต่ถ้าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะครับจะมีวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในอเมริกาปิดตัวลงเฉลี่ยปีละประมาณ ห้า แห่ง และจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับถึง ห้า ปีจะมีการปิดตัวทั้งหมดประมาณกว่า ยี่สิบสาม แห่งขึ้นไปนะฮะนี่คือสิ่งที่เขาคำนวณวิเคราะห์กันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เขากลัวต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะ จำในยุคแรกของโดนัลด์ทรัมป์ได้ไหมฮะในวาระที่หนึ่งยุคนั้นเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศนโยบายบอกว่าอะไรฮะปิดกั้นคนต่างชาติปิดกั้นคนที่อพยพเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายและในที่สุดก็กระทบเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะการพิจารณาทบทวนวีซ่าสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่จะเข้าเรียนในอเมริกาในยุคสมัยเทอมหนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์นั้นตอนนี้ทรัมป์กลับมาเป็นเทอมที่สองทุกคนก็กำลังห่วงอย่างนี้ครับและล่าสุดนั้นก็มีรายงานออกมาแล้วหรือแม้แต่เป็นข่าวในอเมริกาซะด้วยซ้ำไปนะครับว่าวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกานั้นได้มีประกาศออกมานะครับว่าให้นักศึกษาชาวต่างชาติที่ตัดสินใจหรืออยากจะมา apply อยากจะมาเรียนนี่นะครับรีบๆนะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเพราะนโยบายตรงนี้เรื่องการศึกษาทรัมป์ก็ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนออกมานะครับว่าจะหวนกลับไปใช้เหมือนเทอมแรกไหมในการกีดกันในการป้องกันไม่ให้นักศึกษาชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเรียนในอเมริกามากจนเกินไปหรือแม้แต่คนที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายอันนี้เป็นนโยบายที่ชัดเจนว่าทรัมป์ต้องการจะปิดตัวนี้อย่างเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจสถาบันการศึกษาในสหรัฐอเมริกากันนะครับ